คุณไพลินบอกว่าผ่าข้อตรวจหลังคลอด45 วันแล้วสามารถกินยาคุมได้เลยไหมคะหรือว่าต้องรอให้ประจำเดือนมาก่อนโอเคทานได้เลยค่ะ แต่มีข้อแม้ว่าถ้าให้นมบุตร ห้ามทานฮอร์โมนรวม นะคะ นมจะหายไปหมดเลยนะคะซึ่งคือยาคุมในท้องตลาดอ่ะ ห้ามทานให้ทานยาคุมสำหรับคนให้นมบุตรซึ่ง จะต้องห้ามลืมกินเด็ดขาด ลืมได้ไม่เกิน10 ชั่วโมง 10-12 ชั่วโมงนะคะ ต้องตั้งนาฬิกาปลุกเลยถ้าลืมปุ๊บคือไม่คุมทันทีนะคะ แต่ถ้าไม่ได้ให้นมบุตร จะทานยาคุมกำเนิดแบบฮอร์โมนรวมก็ได้นะคะโดยที่หลังทาน นะคะ อย่างน้อยนะคะ2 อาทิตย์นะคะค่อยมีเพศสัมพันธ์แต่ถ้าจะให้ดีคือทานให้หมดแผงให้ประจำเดือนมาก่อนแล้วขึ้นแผง2แล้วค่อยมีเพศสัมพันธ์นะคะ